ไว้ไม่มีพลังแล้วเหรอ ไม่มีพลังแล้ว นก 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 นกอยู่ไหนก่อน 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 อยู่ไหนคะ ตามวัวนมมาสิคะ มืออยากกินนมเหรอคะมารีดเอาค่ะ เอ๊ะหมึก หนวดหมึก ว้าไม่โดนได้ไงกูจะฟ้อง GM แทนหมึก <laughs> แล้วเราจะใส่ skin เดียวอย่างนั้นได้เหรอไม่ใช่ เรามี skin ที่สวยกว่านั้น
ว้าว
ทดลองใช้มาสิ <laughs> เดี๋ยวฉันจะเป็นวัวนม <laughs> จากวัวนมมาแล้วค่ะ <laughs> skin สวยผมมานั่งตรงนี้มืดจังเลยน่ะ ตีระยะล้านเมตรใช่พี่ไม่ชอบ สรุปพี่ชอบอะไรบ้าง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อยากขำตัวเอง สักหมื่นพันครั้ง สวัสดีเจ้าหนูทั้งหลายวัวนมมาแล้ว วัวนมอันโตโตฉันต้องการเงิน 2,000 บาทเพื่อซื้อโยโคเรีย เอาแพท อ้ายเพิ่งแตะ มันมาทางนี้ค่ะ เอาแพทไม่ได้พับไม้ให้พี่เหรอ ว้ายตายแล้วบังไฟแตก ไฟตายบังไฟแตกเด้อพี่น้องเด้ออย่างงากเด้อไปขอให้เนี่ย ว้ายมาขอให้พี่หน่อยเร็ว ใจเย็นๆเด้อสัว เมื่อกี้ไม่โดนเลย อ้าวแพทกระเทียทำเองเลยจ้า ขอตั้งหน่อยใครก็ได้ ไอ้มันเอาเทเลมา เฮ้ยปิงปิงปิงหยุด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  มันเอาเทเลมาเด้อครับพี่น้องมันเอาเทเลมาว้ายว้ายว้าย มาครับ มันเอาเทเลมาเด้อ ฉันต้องการเงินแม่สู พี่ต้องการเงินแหมนอนนอน นอนนอนพี่ต้องการตังค์แหม สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยแพท เออขอบคุณครับ หนูนอนที่โรงแรมอ้าว อ๋อสวัสดีน้องกอนกันครับหายหน้าหายตานานแล้วเราอะ คิดถึง ยูโนคิดถึงมันเอาเทเลมานะแพท เอาว่าจะกดตัวทีโอ้ยหอย อะไรวะเนี่ยส่งตังที โอ้ยขอตังค์ได้ไหมเนี่ย อะไรได้บ้างเนี่ย ขอตังค์หน่อย จะกดไปร้อยรอบพันรอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจ ไทยวัน ขอบคุณครับ เออ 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 มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิอุ๊กอุ๊กงั้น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  ทีนี้อยากได้ ว้ายมันเทเลยมาอีกแล้วลืม มันไม่ teleport มันไม่ teleport หยุด ว้ายไม่มีพลังแล้วเหรอ ไม่มีพลังแล้ว นก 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 นกอยู่ไหนก่อน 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 โอ้ย ว้ายฝั่งนั้นนั่งแล้ว หมอดูแลให้ ไว้ฝั่งนั้นนั่งแล้วครับ พี่น้องครับเป็นไง ราชาผม ฉันบอกแล้วว่าวัวดมของฉันบัตรมาตรฐาน ว่างครับทำไมครับ ว่างครับเดี๋ยวสวดให้ครับ ชีวิตของคนว่าง ก็กดหนึ่งไปเลยสิคะ
Yeah.
อย่า มางุงงิงิงิงืมงือกับฉัน ฉันไม่ชอบ แวบ อยู่ไหนคะ ตามวัวนมมาสิคะ มืออยากกินนมเหรอคะมารีดเอาค่ะ เฮ้ยหมึกหนวดหมึก ว้าไม่โดนได้ไงกูจะฟ้อง GM แทนหมึก <laughs> เมื่อกี้ไม่โดนได้ไง จะฟ้อง GM แทนหมึกแล้วนะ ไป เริ่ม หยุดอย่ามาทำหนูหนูรู้ว่าพี่ดัก เก่ง นึกว่าดักปลาจับเห็ดเหรอจ๊ะ <laughs> วัวนมก็ตบมือสิค้ารออะไร <laughs> ว้าว ว้าวอุ้ยโดนโดน โดน ดัก เอ๊ะ จะอยู่ตรงนี้เลยสิคะ รอเลยค่ะ หรือจับมันไว้ จับมันไว้เราไปด้วยกัน ไม่อยู่แล้วเด้อสู อะไรเทเลไปไหน เทเลไปไหน ยังอยู่เหรอ อ้าวมาหิวพี่หน่อยแหวนคือ <laughs> หิวที หิวชั้นที ขอบคุณครับ อู้อู้ อู้อู้ ขอบคุณดาวน้องนัทพบด้วยนะครับ สำหรับ35ดาวครับผม ขอบคุณดาว35ดาวนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับถามฮะ อะไรเนาะจะปากไม่ผีใจหรือไม่ คำถามจริงเหรอ อะไรเหรอหิวเสร็จแล้วนี่ ไปปั่น บอกแล้วว่าวัวโดม หนูเป็นวัวโดมที่มีมาตรฐาน หนูไม่มีแค่นมนะคะ หนูมีมากกว่านม เฮ้ย ชื่อลักกี้ค่ะโอเคครับน้องลักกี้ <laughs> ที่ไม่ตายด้วยอ่ะเดี๋ยวใจเย็น จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเอารางวัลไปอันนี้ก่อน ไปแล้ว ฟังนะโมสามจบนะโม6969ขอให้ฝั่งนั้นรีบตายเสียเถิดเพียง อู้ กระเทียล้มอยู่ตรงไหนเดี๋ยวฉันจะไปช่วย กระเทียส่งข้อความให้พี่ทีอีฟ ฉันจะไปลุมมัน เฮ้ยฉันเห็นพิปเปอร์ฉันว่าต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย พิปเปอร์หายไปแล้ว เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน ใครเป็นคนฆ่าอาริยาพยูน ไม่ได้ พี่หมึก พี่ต้องไล่หนูไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว พี่มีหน้าที่ไล่หนู พี่หมึกขาวอนมอยู่นี่ พี่หมึกขา พี่หมึกขา พี่หมึก พี่หมึกขา <laughs> ซื้อทุกอย่างที่ซื้อได้ค่ะตอนนี้ แวบ <laughs> รูปผ่านช่องแคบมะละกอเฮ้ยมะละกาได้ยังไง ไหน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 ดูซิ อะไรพี่อะไรพี่อะไรพี่ ว่าไงวัยรุ่นวัยรุ่นว่าไงซื้อของหมดแล้ว อ้าวกระเทียอย่าเล่นนะเฮ้ยซื้อของหมดแล้วนะเฮ้ย พี่มาเอาอะไร พี่มาเอาอะไรหรอกะ อะไรของพี่เนี่ยฮะ วอนมบอกแล้วไงว่าวอนมมาเพื่อล้างแขวง ล้างแขวงให้พี่เก่า ระวังตุยนะ ว้ายมีคนหลุดมีคนหลุดอีฉันต้องรีบหนี <laughs> น้ำหอมไร้ผู้ ที่อ่านถูกค่ะคำหำ น้ำหอมไร้ผู้เอาเสียงเกมพี่หาย ทุกคนเสียงเกมพี่หายมันบั๊กเหรอ เอ้าทำไมได้ยินเสียงอู้ แรงจัง อ๋อสวัสดีค่ะพี่ว่าเมือก พี่หมึกมาแล้วเหรอพี่หมึกมาแล้วอีกฉันก็จะกดเล่นแล้วนะคะ พี่หมึกค่ะพี่หมึกต้อง <laughs>
Under my umbrella, under my umbrella, la la, under my umbrella, la la, under my umbrella.